ขออนุญาตครับพี่ บ้านที่เขาจะแต่งงานพรุ่งนี้อยู่ตรงไหนฮะ
ผมครับ
ไปไกลกว่าพี่ บ่ไกลเนาะ อ๋อ ขึ้นไปทางนี้เส้นนี้เลยมันก่อ
เส้นเนี้ย ขึ้นนี้เลยนะเส้นนี้แล้วก็จะถึงดอยแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะ
อยู่ฝั่งขวามือเนาะ
ขวามือเข้าไปมันจะอยู่ครับ
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับผม อยู่ที่ไหนมาเนี่ยครับ
ฮะ
ลุกที่ไหนมาครับ
มาจากเชียงใหม่มานะฮะ อันนี้โบสถ์ที่เพิ่นสิมาเฮ็ด พิธีมื้ออื่น เพิ่นปักหมุดโบสถ์ผมก็มาโบสถ์ เพราะเพิ่นปักหมุดโบสถ์ให้เฮาก็ต้องมาโบสถ์ <laughs> หลังจากนี้เฮาก็ ไปนำหาบ้านเจ้าสาว ว่า บ้านเจ้าสาวอยู่หม้องใด อ้ายเพิ่นบอกว่าบ้านเจ้าสาวอยู่ขวามือ เดี๋ยวไป หาบ้านเจ้าสาวกันบัดนี้ <laughs> บ่ฮู้ว่าเจ้าบ่าวมาหรือยัง ร้อน ทั้งร้อนทั้งปวดก้น เดี๋ยวไปบ้านเจ้าสาวกันเลย เมื่อกี้ผมกำลังหาบ้านเจ้าสาวอยู่พอดี มาเจอขบวน เจ้าบ่าวมาพอดีก็เป็นความโชคดีของผม ก็ขับรถวนอยู่ในหมู่บ้านตั้งนานว่า บ้านเจ้าสาวอยู่ไหน อันนี้ เจ้าบ่าวเป็นคน แม่แจ่ม เจ้าสาว คนบ่อแก้วอำเภอสะเมิง ก็เจ้าบ่าวก็เป็นเพื่อนผมเองนี่แหละครับ ทั้งคู่ก็เป็นเผ่าปากยอนะ มาเยอะเหมือนกันเนาะ ไกลไหมเนี่ยกว่าจะมาถึงอ่ะ ไกลอยู่เนาะ ผมก็มาไกลเหมือนกันเชียงใหม่มัน <laughs> กว่าจะมาถึงก็ปวดก้นเหมือนกัน วนหาบ้านเจ้าสาววนแล้ววนอีก อันนี้เขารอพิธีสิเนี่ย อ๋อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แดดถ้าจะร้อนเนาะแดดร้อน <laughs> แดดร้อนขนาด อันนี้เจ้าบ่าวก็มาเตรียม พิธีเข้าไปสู่ขอ เจ้าสาว
เดี๋ยวนั่นเนี่ยชี้แกเดี๋ยวมาเจอเนาะไป เดี๋ยว กูแล้วเนี่ยที่ดำเนี่ยก็โอ้เดี๋ยวเนี่ยพัฒนาเดี๋ยวเดี๋ยวสิเนี่ย โอ้เดี๋ยว โลกันเนี่ยแกเจอแล้วเนี่ยมาเราเอาไปแกเราเดี๋ยวแก เดี๋ยวก็สมุยเฮ้ยมาเดี๋ยว
โอ้ น้ำหวานมันก่อนนี่
น้ำหวานครับผม
โอ้จะ
อันนี้น้ำหวาน
กินเข้าไปนี่แดดร้อนกว่าเดิมเลยนะ
เขา <laughs> ไม่เป็นไรแค่นี้หน่อยไม่เป็นไร
<laughs> ขอบคุณครับผม หวานเจี๊ยบเลย
ครับผม
อันนี้ออกจากแม่แจ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาจะเกี่ยวผม
8-9 โมงครับแก
ไม่ว่านะเกี่ยวผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ใกล้นะ ผมก็เคยไปผมเคยไปนอนบ้านในทิศครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับผม อ๋อ
ครับผมเอามา
ที่แกใช่ไหม
<laughs> ไม่ปฏิเสธผมอ่ะ
ครับผมแล้วก็ในพิธีไปแล้วเนาะครับผม
ครับขอบคุณครับผม
นี่หน่อย ก็ไปถึงแล้วก็กินข้าว นะ
สารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวปวดท้อง <laughs> อันนี้ เพิ่นก็จะมารอเข้าไปสู่ขออันนี้เป็นการที่จะเข้าไปสู่ขอมันก็พอ แล้วแต่งนี่เพิ่นจะแต่งพรุ่งนี้เช้าอ่ะเข้าโบสถ์พรุ่งนี้เช้ามันก่อน
เช้า
อ๋อเข้าโบสถ์พรุ่งนี้เช้า แล้วเจ้าบ่าวนอนนี่ก่อนหรือว่า อ๋อ ก็คือเจ้าบ่าวก็คือมาตั้งแต่วันนี้ก็ค้าง คืนนี้เลย แต่ว่าค้างคนละที่ใช่ไหมว่าได้ค้างอยู่บ้านเจ้าสาวมันก่อน อันนี้ก็รอเวลาเนาะ นี่ตากล้องก็จะเป๋แล้วนะ สารคามน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวท้องเสีย
อยู่สารคามบ่ครับ
ไอ้บอไอ้อยู่ บุรีรัมย์
อ๋อครับ
อ๋อไอ้อยู่บุรีรัมย์ มันเป็นคำขวัญของคนขี้เหลาซื่อหรอก
อ๋อ
สารคามน้ำบ่ต้องนะ
ครับ คือกันนั่นแหละครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็น เพลงน่าจะเป็นเพลงขอสาวนะเพราะว่าผมไปงานแต่งไหนก็จะได้ยินเพลง นี้เป็นประจำ สวัสดีครับผม ฮะ อันนี้เป็นงานแต่ง ปากยอมันก็พี่ อ๋อ เจ้าสาวนี่เป็นปากยอเหรอครับอ๋อ เจ้าสาวก็ปากยอเจ้าบ่าวก็ปากยอเนาะอันนี้คือพิธีปากยอมันครับ <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าสาวของเรานะฮะ
เนี่ย เก๊เก๊หนูมาถอดเอาไปดิอ่ะแต่ว่า อ๋อ
来哈，那就他们还那个你那落去的。上来来， <laughs> 这个啊，那个这讲上来来，你不聊也不念不来么哈的，聊的跑不来了。
อันนี้น่าจะเป็นกับข้าว ขออนุญาตถามนะในนี้เป็นข้าว
ข้าวค่ะ
ผัดข้าว
แล้วข้าวธรรมดา
อ๋อเป็นข้าวธรรมดาอ๋อเหมือนกับว่าจานข้าวแล้วก็มีข้าวอะเนาะแต่ว่าอะแดปเป็นใบตอง
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> เออเข้าท่าเข้าท่า อ๋อแล้วเราจะมีกับข้าวลงมาอีกไหม
มีค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นกับข้าว อันนี้เขาเสิร์ฟข้าวไว้รอแล้วนะครับ เสิร์ฟข้าวไว้รอแล้วจากนี้ก็จะมีกับข้าวมาลง ไปต้อนรับแขก อันนี้ข้าวเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม อันนี้เจ้าภาพเริ่มเสิร์ฟข้าวเปล่าแล้วครับ ฝ่ายเจ้าภาพฝ่ายเจ้าสาวเขาก็เสิร์ฟข้าวเปล่า ต้อนรับ ฝ่ายเจ้าบ่าว อันนี้ทั้งหมดนี่เป็นแขกฝั่งเจ้าบ่าว
นี่กินแล้วพี่ เนี่ย
อันนี้เป็นข้าวเบอร์
เข้า
นั่นก็
เข้าเบอร์
อ๋ออันนี้เป็นข้าวเบอร์
แล้วเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นผัดกะหล่ำเนาะ
ใช่ผัดกะหล่ำ
อ๋อผัดกะหล่ำใส่อะไรฮะใส่หมูสามชั้น
ใส่หมู
อุ้ยน่ากินมากเลย
หมูหนังหมู
น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลย
เต็มที่
ผัดปลอกสารพิษ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะกินเต็มที่นะ
<laughs> เอาเชิญเลยครับเชิญเลย ตอนนี้กับข้าวลงมาแล้วครับ
ครับผม
ไปเลยไปเลย เดินเดินเดิน อันนี้ส่วนครัวนะครับ อันนี้ส่วนครัว อันนี้แม่ครัวนะแม่ครัวบ้านเฮา อันนี้เป็นอย่างอ่ะพี่ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวเนาะ แสดงว่ามีน้ำเงี้ยวก็ต้องมีเส้นขนมจีนเนาะ อ๋อ อุ้ย กำลังเดือดๆเลยครับ น่ากินมากเลยอ่ะ น้ำเงี้ยวเลี้ยง งานแต่ง อันนี้เป็นหม้อยังอ่ะพี่ หม้อแกงแก เปิดดูได้ไหมอ่ะ อยากเห็นอ่ะ <laughs> ขออนุญาตเปิดดูนะครับ เปิดแหลกว้าว โอ้ยกำลังเดือดๆเลยโอ้ยน่ากินมาก หอมมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นแกงป่าหรือแกงอะไรสักอย่าง โอ้ยน่ากินมากเลยครับหอม ว้าว ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อันนี้แหละครับมันเป็นแกงอะไรเอ่ย อันนี้เป็นแกงอะไรเอ่ย
เกณฑ์จะแล้วจะอมส้ม
ต้มส้มเนี่ยอ๋อมันต้มแซ่บเนี่ย เหมือนต้มแซ่บไปเนาะอ๋ออุ้ยมีลาบคั่วด้วย
ไม่มีลาบคั่วด้วยครับ
เฮ้ย
เอา น้อง ใส่
อันนี้เสิร์ฟลาบคั่วนะครับ พระเจ้าให้ดูลาบคั่วใกล้ๆ โอ้ย น้ำย่อยทำงานเลยฮะ
ครับผม เอา
วันนี้บีผมพี่ วันนี้บี
<laughs>
มามัน โตโตเนี่ย
อันนี้ทีมงานแม่ครัวเขานะ ผักแกมลาบใช่ไหมครับนี่
เออแกมลาบ
โอ้โห น้ำย่อยทำงานเลย รู้สึกว่าหิวเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่น
เอา
เอานี้ทีมงานเด็กเสิร์ฟเขานะ
ครับทีมงานเด็กเสิร์ฟ
<laughs> ทีมงานเด็กเสิร์ฟ
แต่เสียดายไม่รู้หล่อนนะ
<laughs> ทีมงานเด็กเสิร์ฟนะครับ
มาลี
แน่นอน
มาลาลาลามา
ตอนนี้อาหารเริ่มลงแล้วครับ
ครับ
อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ตอนนี้ตากล้องหิวมาก <laughs> มีเบียร์ด้วยครับผม
ดที่หมดเลยอ่ะ จุดเดียว โอ้โดนเว็บเตะอยู่มันเดี๋ยวสุดท้ายถึงไปมาเดี๋ยวก็ขี่กัน
อันนี้น้ำเปล่าหรือเหล้าขาวฮะ
น้ำเปล่าครับ
นึกว่าเหล้าขาว
เดี๋ยวลอง
ตากล้องมองหาเหล้าขาวอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเจ้าบ่าวนะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เจ้าสาวเตรียมไว้ ให้เจ้าบ่าวพัก เดี๋ยวเราไปดูเจ้าบ่าวกัน โอ้ อะ ขออนุญาตครับ วันนี้นอนนี่เนาะ อันนี้คือเรือนรับรองเจ้าบ่าวอย่าง
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เพื่อนผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
แกครัวแก
แกมาแล้วโรงแรมที่สกอ
อ๋ออ๋อมาจากโรงเรียนอ๋ออ๋อเป็นเพื่อนกัน
สัญญาละสัญญาละสันะ แต่บางเกต
อ๋อ
แต่บางเกตแต่
ใช่
ผมว่าเหมือนเคยเห็นพ่อที่ไหนสักที่อะ
เกต
เอ๊ะว่านะผมมาดูมันก็คล้ายๆเหมือนกับผมเคยหาหน้าเหมือนกันนะเคยหาหน้านะ
เออ อันนี้
ซาเกซาเก
บ้านอยู่ไหนครับ
ผมเหรอผมคนบุรีรัมย์
เออ วิลาม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ปุ่น
เออแต่ผมว่าเหมือนผมเคยเห็นพ่อที่ไหนสักที่อ่ะ
เอ๊ะบางทีก็
พ่อเป็นคนใจดี
บางทีก็อันก่อนนี่ก็ว่าผมไปอันคน
ใจกว้างนะพี่
เชียงใหม่ก็มีแล้วก็ไปอันนั้นก็หลายๆที่อยู่นะ
นะ
นั่นนะ
หรือว่าเราไปเจองานแต่งที่ไหนสักที่แล้วเราเจอกัน
ถ้าจะแต่ว่านะทำไมเนี่ยดูนั่นก็ผมดูนั่น
นะผมว่าเออผมว่าเหมือนเคยเจอพ่อที่งานแต่งใครสักที่
ดูนั่นกี้มาแล้วนะดูนั่นกี้นะคล้ายๆเหมือนกันก็เหมือนกับเคยหาอยู่นะเคยหาอยู่นะน่าอยู่นะ
<laughs>
อืม
ครับผมขอบคุณครับผม
ว่าสุดท้ายเอ๊ะจะเป็นครูกับเป็นอาจารย์
<laughs> ครับอันนี้วิว รอบๆบ้านเจ้าสาวนะฮะโอ้เป็นวิวที่สวยมากเลยครับผม วิวสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู แต่มันจะย้อนแสงหน่อยนะ ย้อนแสงมากเลยเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้พอดี อันนี้รอบๆบ้านเจ้าสาวนะฮะ อันนี้อยู่บนดอย อำเภอสะเมิงตำบลบ่อแก้วจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ บ้านเฮาซีมีงานตอนเย็นนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศ อันนี้น่าจะเป็นบ้านเจ้าสาวแม่นก่อ อ๋อ สุดยอด สุดยอดอันนี้น่าจะเป็นเหรียญวิ่งนะฮะ โอ้ยนี่สุดยอดเลยอ่ะ นักล่าเหรียญเหมือนกันเลยอ่ะทั้งคู่เลย อุ้ยเยอะแยะไปหมด อันนี้คือเป็นเหรียญของเจ้าสาวล้วนๆน่าจะเป็นเหรียญเจ้าสาวล้วนๆหรือเปล่าเนี่ย
เหรียญเจ้าบ่าวค่ะ
อ๋อเหรียญเจ้าบ่าวเหรอ
เจ้าบ่าวหมดเลยค่ะ
อ๋อนึกว่าเหรียญเจ้าสาวโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
มีถ้วยด้วยค่ะ
มีถ้วยด้วย นี่เข้าไปดูรูปนะฮะ
เข้าไปดูได้ค่ะ
เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นรูป โอ้เจ้าบ่าวหล่อมากเลย น่าตื่นตาตื่นใจกับงานแต่งเขานะฮะ แต่ตากล้องก็คงจะ ไม่ได้แต่งแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เข้าไปดูได้เนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูถ้วย มีถ้วยรางวัลด้วยนะฮะ อันนี้เป็นภายในบ้าน นี่น่าจะเป็นบ้านเจ้าสาวและเจ้าบ่าว อุ้ยนี่โหอันนี้มีถ้วยด้วย อุ้ยถ้วยเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ถ้วยอะไรบ้างอ่ะ ผมดูไม่เป็นอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นหลักๆก็เป็นถ้วยวิ่ง ว้าว โอ้ย มือก็สั่น มือสั่นหรือเมาก็ไม่รู้ อันนี้ภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปร่วมงานกันดีกว่า นี่ก็เริ่มรับประทานอาหารกันนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นผักอะไรอย่างอ่ะ สวยอ่ะ เหมือนดอกไม้เลยอ่ะ เอามากินกับลาบอี กินกับน้ำพริกก็ได้เนาะ อันนี้เจ้าสาวเราก็มารับแขกฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ <laughs> หลบกล้องทำไมล่ะครับ <laughs> หน้าตาออกจะรอหลบกล้องเฉยเลย <laughs> ผมไม่ยังบอกลุงก็ได้เดี๋ยวลุงตัดออก <laughs> ลุงตัดออกได้
เดี๋ยวพวกมึง พอมีนะ ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วลงเฟซลงไลน์แล้วซ่อนนะเรา
เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube ได้ครับ เดี๋ยวผมลงใน YouTube
ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่ชอบอันเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมโปรดปรานมากเลย
อันนี้จะพ่อครับ
<laughs>
พ่อ ขอวิถีชีวิตครับเข้าเบอร์ครับ
โอ้ อันนี้ข้าวเบอร์ ข้าวเบอร์ ข้าวเบอร์ถ้าเป็น
จริงเข้าเบอร์นั่นครับ
ภาษาอีสานก็จะเรียกข้าวเบียร์
ครับเบียร์เหรอ
ข้าวเบียร์
วันนี้แกเลือกแต่งงานเขาจะทำพิธีนะเป็นพิธีนะ
คนเหนือก็จะ ข้าวเบอร์เนาะ ใช่ไหม
ครับเขาจะเป็นพิธี
แต่ว่าผมไปงานแต่งที่ไหนก็มีเนี่ยข้าวเบอร์เนี่ยเนาะ
เออ มันเป็นพิธีของวิถีชีวิตของคนดอย
อร่อยอร่อย ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นไอเนี่ยนะแลนรู้จักแลนก่อน
เออ เออ
ใส่แลนเนี่ยอย่างลำเลยเนาะ
เออครับ มันเป็นวิถีชีวิตของคนดอย